ขอไปข่าวนี้ก่อนดีกว่า คุณผู้ชมใครจำกันได้บ้างนะคะ
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เรามีแบบว่ามหกรรมสินค้าต่างๆที่มาโชว์ตรงนี้ คุณผู้ชมยังพอจำกันได้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
กับงานใต้ร่มพระบารมี 242 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาปิดงานสุดยิ่งใหญ่อลังการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ โดยงานนี้ค่ะบอกเลยว่าทางคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะเปิดเผยว่าการที่จัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะเป็นการร่วมมือกันนะคะระหว่างหน่วยงานของรัฐเอกชนนะคะแล้วก็ทางกระทรวงวัฒนธรรม
อืม ครับ
รวมถึงเครือข่ายวัฒนธรรมกว่า 20 หน่วยงานนะคะจัดงานนี้ขึ้นที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะคะณ โรงละครแห่งชาติหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินนั่นเองนะคะรอบเกาะรัตนโกสินทร์กรุงเทพแล้วก็มีวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนะคะเขาบอกเลยว่าเป็นงานที่คึกคักมากๆคึกคักแต่วันแรกจนกระทั่งวันปิดงาน
ครับ ใช่ๆ ถูก ครับซึ่งกิจกรรมเนี่ยเขาเยอะมากนะฮะแล้วก็เป็นงานใหญ่ที่สถานที่ต่างๆเขาแถวนั้นนะฮะที่เขาร่วมกันจัดงานนะฮะยังมีด้วยนะมีพวกการแสดงมายากลร่วมสมัยนิทรรศการสงกรานต์เทศกาลทางน้ำในอาเซียนนะรวมทั้งพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมรอบเกาะรัตนโกสินทร์5แห่งที่เขาก็ร่วมในการจัดงานนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะโอ้มีทั้งประชาชนนักท่องเที่ยวคนไทยคนต่างชาติมางานนี้กันเยอะเลยนะก็เรียกว่าได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์และศิลปะวัฒนธรรมไทยนะฮะอันนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์แบบชัดๆเลย
ชอบตรงมีของดีมาให้กิน
นี่ ครับ
อะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยได้เห็นเราก็ได้เห็น
ดูสิคือครบรสอ่ะ
สำหรับการจัดงานใต้ร่มพระบารมี 242 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ในปีนี้นะคะเป็นน่าชื่นใจนะคะ ประชาชนก็หลั่งไหลเข้ามาเที่ยวชมงานกันนะคะ หลายๆ คนก็มาบอกว่าใน1ปีมี1ครั้งที่จัดงานเนี่ยเขาก็เฝ้ารอในวันนี้ หลาย ๆ ท่านก็แต่ จัดเต็มนะคะ แต่งชุดไทยมาในงาน แล้วก็มีความสุขถ่ายภาพ แล้วก็โดยเฉพาะปีนี้ถือว่าเป็นปีพิเศษเนื่องในปี มงคลเฉลิมพระชนมพรรษานะคะ 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็ได้มีการจัดงานสวนแสงขึ้นนะคะ เพื่อให้ประชาชนค่ะได้มาเที่ยวชมงานนะคะ พร้อมกับได้ แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ซึ่งเราก็มีการจัดงานในแต่ละปีทุกครั้งก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆ ภาคส่วนไม่ใช่กระทรวงวัฒนธรรมเป็นหน่วยงานเดียวนะคะ แต่เรามีภาคีเครือข่ายหลาย ๆ หน่วยงาน 20 กว่าหน่วยงานค่ะที่ช่วยกันจัดงานนี้ และเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่า จากการที่ทุกท่านได้มาเที่ยวชมงานในวันนี้ จะเป็นจุดที่จะทำให้เราทุกคนได้ตระหนักและหวงแหนนะคะ ในเรื่องของวัฒนธรรมไทย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ร่วมกันเฉลิมฉลองในปีมหามงคลนะคะ เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาในครั้งนี้ด้วยนะคะ
นะฮะ
ดีมากเลยนี่ก็เป็นสีสันกันไปนะคะ จริงๆประเทศไทยของเราใหม่ก็ชอบนะเขามีกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะ
ครับ
ให้ทั้งไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินี่ได้ร่วมกิจกรรมกันเยอะมากเลย
อืม ครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่น่าสนุกเดี๋ยวนำเสนอกันอีกนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ